สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนาอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเหมือนกับทุกๆวันก็จะมารายงานราคายางพาราให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับวันนี้ก็ถือว่าพอดีขึ้นบ้างเล็กน้อยนั่นเองครับอันดับแรกมาพามาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ หกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ วันนี้ราคายังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานนะครับราคาท้องถิ่น ห้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ หกสิบสี่บาทสองสตางค์ วันนี้ปรับลดลง ห้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบเอ็ดบาทสองสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสามวันนี้ หกสิบสี่บาทแปดสิบเอ็ดสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ สิบสอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบเอ็ดบาทแปดสิบเอ็ดสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบเจ็ดบาทหกสิบสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่บาทหกสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง สามสิบบาทเก้าสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาทเก้าสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน สามสิบห้าบาทห้าสิบสี่สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสองบาทห้าสิบสี่สตางค์ และเราก็ไปดูยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ สามสิบแปดบาทสามสิบสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทสามสิบสตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้เราก็จะพาไปชมการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางราคาจะเป็นเช่นไรนั่นเองครับ